เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนหลังใหญ่ๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับตัวบ้านสวย พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีถึงห้าห้องนอนนะครับหลังใหญ่มากห้าห้องนอนสองห้องน้ำ บนพื้นที่สองไร่ครับทำเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศเหมาะเลยทีเดียว ตัวบ้านสภาพดี โต๊ะตู้เตียงที่นอนเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ทำเลก็ดีการเดินทางสะดวกจากตัวเมืองแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเองติดถนนดำนะครับ ในสวนก็มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยอย่างเช่นมะนาวปลูกมะนาวในวงบ่อไว้ด้วย แล้วก็มีที่เลี้ยงสัตว์มีบ่อน้ำบาดาลให้ด้วยครับไม่ต้องกลัวขาดแคลน บ้านหลังใหญ่ๆครับต่อเติมห้องครัวมาให้เรียบร้อย พร้อมอยู่ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่ตำบลเหล่าหมีครับอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร มีพิกัด จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่า เพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยราคาเปิดมาที่ สามล้านสามแสนบาท บ้านหลังใหญ่ๆบนพื้นที่สองไร่ ทำเลดีนะครับการเดินทางสะดวกใกล้กับโรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์ใกล้วัดนาหว้าสามัคคีธรรม ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยใกล้ตลาดใกล้วัด สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ